สื่อยวนชี้ช้างศึกชุด 23 ปีไม่ชนะเวียดนามจะ 5 ปีแล้ว โค้ชโย่งเผยเก็บเบนจามินไว้เป็นทีเด็ด โค้ชกงภูมิใจแม้เจอปัญหาอาหารเป็นพิษ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายกลุ่ม C เกมนัดแรกครับนัดเปิดสนามนะครับทีมชาติไทยชุด 23 ปีพบกับเวียดนามที่สนามบุยอดกอสเตเดียมนะครับ โดยก่อนเกมมีรายงานด้วยว่านักเตะเวียดนามปวดท้องเพราะอาหารเป็นพิษหลายรายเลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันครับเกมนี้ทางเวียดนามนำก่อนครับจากพันตวนไตครับที่ยิงไปฉลับโจนาธานเข็มดีเป็นประตูครับให้เวียดนามนำก่อน 1-0 แต่ว่าไทยครับตีเสมอจากการยิงไกลของเบนจามินเดวิด และเหงียนวันตวนครับรับบอลกระชอกเข้าประตูไปเป็น 1-1 นาทีที่ 34 ซึ่งเบนจามินเนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองก่อนหน้านั้นไม่นานนะครับ ถึงนาที 73 ครึ่งหลังครับเหงียนวันตุนยิงอย่างสวยนะครับให้เวียดนามนำ 2-1 แต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับไทยมาตีเสมอ จากจังหวะโขกของสุมนัสเหมือนตานะครับ จบเกมเสมอกัน 2-2 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน ผลอีกคู่นะครับในกลุ่ม C เกาหลีใต้เอาชนะมาเลเซีย 4-1 ครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ครับ ไปดูหลังจบเกมกันบ้างครับโค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะเฮดโค้ชของทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากและเราเสียประตูเร็วมากทำให้เล่นในเกมที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับที่สำคัญคือเกมโดยรวมเรายังมีข้อผิดพลาดเยอะ โค้ชโย่งยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วถ้าทีมชาติไทยไม่เสียประตูแรกเร็วครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้เพราะเตรียมแท็กติกไว้แล้วเดิมทีจะต้องการจะเปลี่ยนเบนจามินลงไปเล่นในครึ่งหลังแต่ว่าพอเสียประตูเร็วแดนกลางก็คือเสียสมดุลในการครองบอล เลยต้องส่งเบนจามินลงสนามทันทีนะครับ โค้ชโย่งบอกด้วยว่าขอบคุณเด็กๆทุกคนเพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวกันไม่มากนัก วันนี้ที่เรามีแต้มต้องขอบคุณพวกเขาต้องชื่นชมเวียดนามด้วยที่โชว์ฟอร์มได้ดีแน่นอนหลังจากนี้ทีมชาติไทยยังมีเวลาอีก2วันในการเตรียมตัวแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนจะลงสนามในเกมนัดต่อไปนะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะหลังจบเกมนะครับ ส่วนทางฝั่งกงโฮคุนครับกุนซือของเวียดนามเปิดเผยหลังจบเกมว่าคิดว่านักเตะเล่นได้ดีสู้ได้ดีและก็รู้สึกภูมิใจกับนักเตะแม้ว่าเจอปัญหาอาหารเป็นพิษก่อนเตะก็ตามนะครับโดยมีตัวหลักอย่างน้อย2คนที่ไม่สามารถเล่นได้ในเกมนี้แต่จะพร้อมสำหรับเกมนัดต่อไป กงโฮคุนยังบอกด้วยว่าเรายังมีเวลาก่อนลงเตะในอีก2แมตช์ที่เหลือครับเรามีแผนเราเชื่อในตัวนักเตะเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนเกาหลีแต่ตอนนี้ถือว่าทำงานให้กับทีมชาติเวียดนามเราต้องเตรียมตัวให้ดีและมีสมาธิสำหรับเกมนัดต่อไปครับ โดยสื่อเวียดนามครับ อย่างบองดา 24 Hour นะครับก็มีการลงข่าวนะครับหลังจากที่เกมนี้เสมอกัน 2-2 นะครับ เขาบอกว่าไทยชุด 23 ปีเนี่ยไม่ชนะเวียดนามมาเกือบจะ 5 ปีแล้วนะครับ ก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือซีเกมที่มาเลเซียในปี 2017 ตอนนั้นเนี่ยโค้ชโย่งคุมครับชนะ 3-0 ในเกมรอบแรกนะครับ ซึ่ง รวมหลังจากนั้นเนี่ยเราเจอกับเวียดนามอีก 7 เกมนะครับในชุด 23 ปี แบ่งเป็นแพ้ 5 นัดเสมอ 2 นัดครับรวมรายการนี้ด้วยนะครับที่เสมอกัน ก็จะ 5 ปีแล้วนะครับที่เราชนะครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2017 ในเดือนสิงหาคมนะครับ สำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดต่อไปครับไทยจะพบกับมาเลเซียที่สนามเดิมนะครับในวันที่ 5 มิถุนายนเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ดูได้ทาง True ID แล้วก็ Eleven Sport เหมือนเคยครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ